สวัสดีค่ะนักเรียนครูชื่อครู Rangsinee Chanel มากนะคะ หรือเรียกว่าคุณครูปุ้มนั่นเอง สอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำเนื้อหาในรายวิชานี้กันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูหนังสือที่ใช้เรียนในวิชานี้นะคะ เราจะใช้หนังสือเล่มนี้กันนะคะ ค่ะ ในหนึ่งเทอมนะคะ เราก็จะเรียนทั้งหมด สิบสี่ หน่วยการเรียนรู้กันเลยนะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างเอ่ย หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องศาสนาน่ารู้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องหลักธรรมของศาสนาค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เชื่อมั่นในการทำความดี หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องศาสนิกชนที่ดีค่ะ เรื่องที่ห้านะคะ เรื่องสมาชิกที่ดีของชุมชน ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ วัฒนธรรมท้องถิ่น ต่อไปนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย แปดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เรื่องที่เก้าค่ะ การบริโภคสินค้าและบริการค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเงินทองของมีค่านะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องแผนที่ภาพถ่ายค่ะ เรื่องที่สิบสอง เรื่องทรัพยากรท้องถิ่น และต่อไปเรื่องที่สิบสาม สภาพแวดล้อมรอบตัวเรา สุดท้ายนะคะ เรื่องที่สิบสี่ ก็คือพิทักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูปุ้มนะคะ ลาไปก่อนแล้วพบกันในวิชาเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ